โอ้เล่นของไงที่วันนี้
อู้ย ของใหญ่ใหญ่กว่าขาคนปอกอีกค่ะพี่น้อง
โอ้เสียงมวน สวยๆครับ สวัสดีครับพี่น้องเปลี่ยนแนวมาเนาะสร้างครับบัดนี้แดงจึงคืงอยู่พี่น้อง เบิ่ง ถ้าเบิ่งความขาวเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยพี่น้องเอ้ย ขาวจั๊วะ
ไม่ส้ม
เฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ หน่อไม้สร้าง
เอ้ย สมาหลายแท้ เขาเจ้าบ่เอาติหึหน่อซาง
พระเจ้าบ่ค่อยเอา อุ้ยเสียงไหม
เฮ้ย
ครับ เอารัวอยู่พี่น้อง ตรงปลายเพิ่นบ่ค่อยเอากันนะครับ เพิ่นว่าให้เฮ็ดหน่อไม้เน่า ตรงนี้ ตรงนี้ขาว ขาวตันดีขนาด
เอาอีกวะ อุ้ยพูน อุ้ยพูนน่ะหน่อไม้มีแต่หน่อซางจ้ะพี่น้องจ๋าอยู่ข้างล่าง
ข้างในพุ่นติ
แม่น
ปอกเอาข้ากรอบไปเลยครับ นี่มันยาวแล้วตัวนี้
หน่อบักใหญ่ ยำคากอได้บ่ ยำคากอได้บ่
เอา
ปอกคากอเหรอ
ปอกข้ากอก็พอแล้ว
หลาย
หลายครับ
เอาไปหลายๆเด้อ
เอาลงผู้ไหวบ่ล่ะ รอสร้าง
ตัดออกหลายๆจักหน่อย
เนี่ย ก่อนนี้ก็สิ ได้บ่
เดี๋ยวค่อยไปเหลาออกก็ได้ดอกเดี๋ยวค่อยไปเหลาเอาไว้นั่นล่ะ
แก้บ่ตัวนี้ แก้ เราไม่สมครับ ก็ สวยงาม
อืม
หอมไงครับ
เอ้ย เออกะละมังซะละ
ใหญ่กว่าขาคนอีกนะ บัดนี้ วะ
เพราะมันเสี้ยนปอกหาหน่อไม้ปอกหน่อไม้ก็บ่เก่ง
บ่แม่น professional
ต้อง professional
<laughs> professional นี่
อันนี้มือสมัครเล่นครับ เออ
ขาวบ่
ขาว
อืม เออ หน่อไม้เป็นตาเฮ็ดหน่อไม้ส้มอยู่ค่ะพี่น้อง โอ๊ย หน่อหนึ่งสิบ่ได้2ขวดบ่
หน่อใหญ่เนาะ ขาวจั๊วเลยครับ
อืมอ่อนอีหลี น่ะ เฮ้ย นี่ล่ะแนวเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
จ่อจังหน่อย เอามืออ้ายลองมึงดู ครับ เอาไปสร้างหน่อบักใหญ่ครับ แดดจึงครึ่งอยู่ครับ โอ้เสียงเป็นประมาณนี้จ้ะเบ้ย เอามืออ้ายอยากลองครับ เป็นบ่ ถ้าเราเป็นเรื่องง่ายนะปอกหน่อไม้
คือเป็นตาเฮ็ดง่ายเลยจังดอก โอ้ยบ่มืออาชีพเลยว่ะ มือสมัครเล่นอีกแล้วพี่น้องส่ำนี้ก็เอาละ พอไปวัดไปวานำเขาเจ้าค่ะ พอได้ค่ะพอได้พอจำเป็นพอได้อยู่ เอาไป ลองเบิ่งค่ะ รุ่นนี้เลยค่ะ
คุณยายโชว์ผลงานครับ
คนละสูตรเด้
โอ้
สูตรนี้ ย้ำค่าก่อได้เลย
นอนใหญ่ติ
สูตรนี้ ฮะ
ปาดออกมาเลย ปาดเอานอนออกมาเลยก็ได้ต่อ ยังไง ครับหน่อช้างเพิ่น ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะขาวจั๊วะ หน่อไม้กระแดงปากกระแดงเลย
สิแซวเฮ็ดหยังคะ
ปากบ่แดงบ่มีแฮงย่างครับพี่น้อง
ปากบ่แดงมีแฮงย่างอะ
รุ่นนี้
มื้อนี้ต้องปากแดงขออภัยในความปากแดงจักหน่อยเด้อค่ะ มื้อนี้นี่ ปากแดงสูงภูเขาสั้นอันราบสูง <laughs> ลำบากคักค่ะ
แดงจึ่งครึ่งอยู่
ปากหรือหน่อไม้แดง
ทั้งปากกระแดง <laughs> หน่อไม้กระแดง
บอกสิเลย
ได้ ขาวดีปะ จะแซ่บนะครับเป็นตะอ่อนแซ่บครับพี่น้อง มีแต่หน่อใหญ่ๆครับ เอาปอกยากจังหน่อย ปอกบ่เซียน
อย่ากลัว
นี่ละนอนี่ละเขาสิได้เกิดนอนี่ละเว้ย
เอาดีๆเด้อออบแอบ
ลงรถ
โอ้
เนี่ยเห็นไหม จังคือ professional นะ
Professional อันนี้นะเป็นอะโวคาโดอยู่
เอาดาวค่าต้น
ปานเลย
ค่ากอเลย
โอ้ยสวรรค์ค่ะ อยากเอาไปหลายๆเนี่ยแต่คิดงอสิเอาลงนี่ล่ะ
ขาวอ่อนแบบแซ่บเนาะ
เนาะ ไปแปะไปเอาอีก
ทำไมสมคือสีอ่อนดี ใหญ่คักใหญ่แน่
จัก โอ้ย
ขาวจั๊วะเลยพี่น้องเลย นอนนี่มันเฮ็ดหน่อไม้ส้มแล้วมันเพิ่นว่ามันมักเน่าครับ เลยบ่ได้เอาเฉพาะส่วนแข็งๆ ครับพี่น้องขาวจั๊วะ เที่ยว
จ้ะ
แซ่บจ้ะ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย แต่มันงามซะ ครับ
มันก็เป็นตาแซ่บเนาะ
เป็นเราสับ สับ สับ เฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ สุดยอด หลายครับ หลาย ซุมกำลังขึ้นก็หลายครับ ปึ๊บ แดงครึ่งๆ หน่อบักใหญ่ แดงครึ่งๆ อุ้ยอ้าย งามครับ มันแปะพอหรือเปล่าครับ มันแปะพอหรือเปล่า
พอแล้ว ย่านเอาลงบ่ไหว
อุ้ย มันหน่อใหญ่แท้
คือดำขี้ตม
โอ้เล่นของไงที่วันนี้
โอ้ย ของใหญ่ใหญ่กว่าขาคนปอกอีกค่ะพี่น้อง ของใหญ่โพด เหลี่ยมมือเลย จับกระสิบ่หง ใหญ่สิต้องวางก่อน ปอกบ่ได้ บ่ได้เลย
โอ้เมื่อย พี่น้องกว่าสิได้หน่อไม้ก็
สู้สิได้หน่อไม้ค่ะพี่น้อง
เบิ่งความสั้นของผู้หรอครับ ยุ่งก็หลาย โอ้ ปาดออกจากคอนั่นน่ะ
ไปแต่งบ้าน ก็ดำเลย ไปล้างเอา
หน่อไม้ขาวๆดำเบิด
เนาะ จักแนวใดเนาะ ฝนมันตก ขี้ตม อายบ่
ดำมันดำย้อนหยังดำย้อนมือครับ <laughs> มือถือขี้ตม
ดำขี้มือ ฝนมันตกขี้ตมค่ะพี่น้อง ไปล้างไปแต่งเอายามเฮ็ด เพื่อสิไปฮอดบ้านก็ตัดเอา เหลานำหมู่เนี่ย เอา มา ไปแล้ว นั่น
ได้ยินเสียงยุงบ่ครับ ไล่ยุงให้อุ้ยอ้ายนะพี่น้อง
เสียงยุง
พอแล้วครับย่านเอาลงบ่ไหว เทิงหน่อฮวกครับ
มันเคยแหน่ค่ะหมู่
ขาวกว่าหมู่ติ
ไปบอกว่าฮ้อน
หานี่ครับมื้อนี้ หาหน่อไม้ซาง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง โชคดี สวัสดีครับ เต็มถุงเลยครับพี่น้องเอ้ย สิลงภูแล้วครับบัดนี้
สิลงภูแล้วค่ะ เป็นหน้าที่ของอ้ายแล้วแบกลงค่ะ
พุ้นน่ะ หน่อซางครับ บ่ธรรมดา หลายครับพี่น้อง นี่ก็ก่อสร้างตัวโซนนี่ ก่อสร้างอยู่โซนนี่ ก่อฮวกอยู่ข้างบนครับ ยุงก็อยู่ทุกหม่องครับ ยุง ยุงงางยุงมางเนี่ย
<laughs>